สวัสดีค่ะช่องลำไยค่ะลำไยแหสานมือนะคะวันนี้เราก็มีแหมานำเสนอขายนะคะเพิ่งสานเสร็จนะคะ เป็นแหด่องค่ะ นะคะเป็นแหด่องเป็นจอมแบบนี้นะคะ จอมธรรมดาค่ะผืนนี้เป็นแห16เสานะคะด้ายเบอร์4ขนาดตา8เซนยาว9ศอกนะคะไม่ได้ติดลูกนะคะย้อมด้วยสีเขียวขี้ม้านะคะย้อมสีย้อมใหม่นะคะ เป็นแห16เสาค่ะย้อมถ่วงแล้วนะคะรับประกันบานสุดจอมนะคะตาแหไม่มีรูดนะคะ เนี่ย8เซน8เซนประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะเนี่ย8เซน หลวมๆนะคะ ตาแหเนี่ยค่ะ ดึงสุดเลยนะคะเนี่ย ไม่มีรูดนะคะ อันนี้เสนอขาย9ศอกก็คือ900นะคะแล้วมีค่าจัดส่งอีก70บาทนะคะ สนใจคอมเมนต์มาได้นะคะ เป็นแหด่องค่ะ ไม่ติดลูกแหนะคะเป็นเนื้อแหอย่างเดียวค่ะเป็นแหด่อง เป็นจอม16เสานะคะด้าย4ยาว9ศอกค่ะนี่ค่ะเป็นแหด่องนะคะ แล้วก็ มีจอมขายด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูจอมนะคะเป็นจอม16เสานะคะ อันนี้เป็นจอมธรรมดาค่ะ16เสานะคะ เป็นด้ายเบอร์12ค่ะ ถ้าแบบนี้เรานำเสนอขายจอมละ20บาทนะคะ มีค่าส่ง50บาทค่ะ แบบนี้นะคะอย่างนี้ก็มีสีขาวกับสีดำนะคะเป็นด้ายเบอร์12นะคะ16เสา นะคะแต่ถ้าเกิดลูกค้าจะเอา กี่เสาก็คุยกันหลังไมค์นะคะแบบนี้ อันนี้ อันที่สองก็จะเป็นจอมดอกบัวนะคะ16เสา อันนี้จะเป็นจอมอ่อนค่ะ อย่างนี้มีสีเดียวค่ะสีขาวนะคะแบบนี้ อย่างนี้เรานำเสนอขายจอมละ35บาทนะคะแล้วก็มีค่าจัดส่ง50บาทนะคะ แบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นจอมดอกบัวเหมือนกันนะคะแต่เราจะทำสี ออกมานะคะจะมีหลายสีแต่จะเป็น16เสานะคะเป็นด้ายเบอร์12นะคะ นี่ค่ะ มีสีนี้สีน้ำตาล มีลายขาวดำ นะคะ อันนี้จะเป็นด้ายเบอร์12หมดเลยนะคะอย่างนี้เราจะย้อมสีนะคะมีสีน้ำตาล ลายขาวดำนะคะอย่างนี้ก็35บาทจอมละ35บาทนะคะ แล้วก็มี เกี่ยวกี้ม้านะคะแบบนี้ อันนี้ก็16เสานะคะแต่ถ้าลูกค้าซื้ออย่างนี้3จอมก็100บาทแล้วมีค่าจัดส่งอีก50บาทนะคะอย่างนี้ แล้วก็ มีสีดำ16เสา มีสีขาว นะคะ แล้วก็มีแบบนี้ นะคะ อันนี้ลูกชายทำนะคะ ไม่ได้ทำเองนะคะ เพราะว่าทำไม่เป็น ทำสานเป็นแต่แหนะคะ นี่ของลูกชายนะคะ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบนี้ นะคะ แบบนี้ นะคะ ค่ะ แล้วก็มี แบบนี้ ค่ะ อันนี้ทำออกมาใหม่นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นจอมอ่อนค่ะ จะยาวหน่อยนะคะ นะคะ เป็น16เสา อย่างนี้อันละ50บาทนะคะ มีค่าจัดส่งอีก50บาทนะคะ อันนี้อันละ20ค่ะ อย่างนี้อันละ20บาท ถ้าเป็นแบบนี้ นะคะ อันละ35บาทค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ อันละ50บาทค่ะ ชอบแบบไหนก็ ทักมาได้นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไว้นะคะท้ายคลิปค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ